วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียน การสอนในรายวิชาชีวิตและสังคมไทย เรื่อง ประเพณีเลี้ยงผี ประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่า ประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่าเป็นประเพณีล้านนาทางภาคเหนือ สืบเนื่องกันมารุ่นต่อรุ่น โดยประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่าแบบโบราณล้านนา หรือการเลี้ยงผีประจำตระกูล หรือที่เรียกกันว่าผีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว พวกลูกหลานก็จะสร้างหอไว้ทางเบื้องทิศหัวนอน หรือทิศตะวันออก หรือในสถานที่ที่เห็นว่าสมควร บนหอจะมีหิ้งวางเครื่องบูชา เช่น พานดอกไม้ ธูปเทียน น้ำต้น หรือคนโท วางเอาไว้ โดยจะมีดอกไม้ ธูปเทียน อาหารคาวหวาน บวงสรวงอัญเชิญดวงวิญญาณของผีปู่ย่าให้มาสถิตอยู่ในศาล เพื่อพิทักษ์รักษาลูกหลาน ตลอดจนเครือญาติจะต้องถือผีปู่ย่าวงเดียวกัน การเลี้ยงผีปู่ย่าโดยทั่วไปจะนิยมเลี้ยงในเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายน แต่ด้วยความไม่สะดวกที่ญาติพี่น้องอยู่ห่างไกลกัน นานวันจะหวนกลับบ้านในช่วงปีใหม่สงกรานต์ ก็อาจใช้ช่วงเวลานี้เลี้ยงผีก็ได้ หรือหากลำบากที่จะต้องเดินทางมาร่วมพิธีเลี้ยงผี ก็อาจขอแบ่งผีไปอยู่ในชุมชนใหม่ที่อยู่ไกลออกไป โดยการนำเอาขัน หรือสลุงมาขอแบ่งผีจากเก๊าผีปู่ย่าหรือต้นตระกูล ซึ่งก็จะจัดพิธีเลี้ยงผีเพื่อบอกกล่าวผีเก๊า จากนั้นผีเก๊าจะเป็นผู้นำเอาข้าวตอกดอกไม้มาใส่ขันไว้ และอวยพร ให้พร แบ่งผีแก่สมาชิกไปจัดทำพิธีเอง ซึ่งเมื่อไปรับผีมาแล้ว ก็เอามาตั้งขันในหอผีที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ถือเป็นสิริมงคล ความอยู่เย็นเป็นสุข ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแก่เครือญาติ ขยายเป็นครอบครัวใหม่ออกไปไม่สิ้นสุด ของที่นิยมนำมาเลี้ยงผีปู่ย่า แล้วแต่จะตกลงกันว่าในปีนี้จะถวายไก่หรือหมู ถ้าถวายไก่ก็นำมาครอบครัวละหนึ่งตัว ถ้าถวายหมูจะใช้ส่วนหัวของหมู เมื่อถึงฤกษ์งามยามดีในการทำพิธีเลี้ยงผีปู่ย่า ในเวลาเช้าตรู่ประมาณ แปดโมง ผู้สืบทอดหรือผู้อาวุโสจะกล่าวคำบูชาพร้อมกับญาติๆที่มาร่วมพิธี จากนั้นพนมมือไหว้อธิษฐาน รอจนกว่าธูปเทียนจะวอดดับหมดเล่ม ถือว่าผีปู่ย่าได้รับรู้และรับเครื่องไหว้แล้ว เมื่อเสร็จสิ้นพิธีลูกหลานก็จะลาของไหว้ ได้แก่ ข้าวปลาอาหารแห้ง ผลไม้ ขนมต่างๆ เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้อง และนำไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนั้นภายในงาน ยังเป็นสถานที่สำหรับพูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ลูกหลานที่อยู่ห่างไกลได้มีโอกาสมาอยู่ใกล้กัน เด็กๆได้รู้จักสนิทสนมกันดีขึ้น ถือเป็นการขันเกลียวเครือญาติให้แน่นแฟ้น ตามความเชื่อการเลี้ยงผีนั้นเป็นที่พึ่งทางใจ เพราะตามธรรมเนียมแล้วคนทางเหนือจะนับถือยกย่องญาติผู้ใหญ่มาก เมื่อญาติผู้ใหญ่ล่วงลับไปแล้วก็สร้างศาลไว้เป็นตัวแทน เมื่อลูกหลานประสบปัญหาทางจิตใจหรือไม่สบายกายไม่สบายใจ ก็จะไปกราบไหว้บอกกล่าวให้ช่วยเหลือ หรืออีกแง่หนึ่งคือเป็นการรวมญาติที่อยู่ห่างไกลกัน ได้มาพบปะซักถามสารทุกข์สุขดิบต่อกัน หรือเป็นการแนะนำผู้ที่มาเป็นเขยให้รู้จักญาติพี่น้องของฝ่ายหญิง ปัจจุบันการเลี้ยงผีปู่ย่าไม่ได้นับถือกันทุกคนหรือทุกครอบครัว จะเหลือเพียงไม่มากตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป การทำประเพณีการเลี้ยงผีปู่ย่า ก็จะลดน้อยหายไปตามกาลเวลา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ